สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรา Dream On ค่ะ เต้นค่ะ
กงจักรครับผม
พลอยค่ะ
ป๊อปครับ
ค่ะ พวกเราก็สวัสดีปีใหม่ชาว Virgin ทุกคนนะคะก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ
ครับ
มีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นเสือที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็สุขภาพที่ดีตลอดปีนะคะ
ใช่แล้วครับแล้วก็นอกจากนั้นก็ขอให้ Virgin Hit นะครับมีคนฟังเยอะๆเลยมีคนขอเพลงเยอะๆเลยนะครับผมเรตติ้งสูงๆตลอดไปครับ
ไปบ้าง
พูดไปหมดแล้วค่ะ ก็ปีเสือนะคะเป็นปีของนักล่านะคะ ก็ขอให้ล่าแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ
อือฮึ
ครับปีใหม่แล้วก็ขอให้คลื่น Virgin นะฮะหาอะไรใหม่ๆมาให้ผู้ฟังกันเยอะๆเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้พวกเรากำลังจะมีอัลบั้มออกมาในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้นะคะชื่ออัลบั้มว่า
ใช่แล้วครับ
Dream On ค่ะ
Dream On ครับ
ซิงเกิลแรกปล่อยไปแล้ว คืออย่าปล่อยให้คนคนหนึ่งคิดถึงเธอของเต้นนั่นเอง แล้วก็ซิงเกิลที่สอง
อาการเธอฟ้องค่ะ ก็ทุกๆคนคงได้ชมแล้วก็ได้ฟังกันไปบ้างแล้วนะคะ
อ่าฮะ ซิงเกิลต่อไปค่ะ
ก็เป็นซื้อเวลาของกงจักรเองนะครับผมซึ่งมีความพิเศษก็คือมีพี่
อืม
ใช่
ชายของพี่พี่นิชคุณนะฮะมาเป็นพระเอก
ก็คือพี่นิชา
เอ็มวี มาเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้
อือฮึ
ใช่ ผ่านกัน
ก็ยังไงก็ฝาก
ค่ะ
เอ็ม วี แล้วก็เพลงซื้อเวลาด้วยนะครับผมซึ่งจะ on air วันที่สองกุมภาพันธ์นี้ครับ
ค่ะ ส่วนของพี่ป๊อปล่ะคะ
อ่าของป๊อปนะครับตอนนี้ก็ปล่อยซิงเกิลออกมาแล้วนะคะในคลื่นเอ่อไม่ใช่คลื่นครับ เอ่อที่ G Member นะครับเข้าไปหาฟังได้เลยครับ
ค่ะยังไงก็ฝากพวกเราทั้งสี่คนไว้ด้วยแล้วกันนะคะวันที่
ครับผม
ยี่สิบหก นะคะ ซี ดี แล้วก็ วี ซี ดี คาราโอเกะแน่นอนค่ะ ฝากด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ